อ่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกทุกคนเด้อครับวันนี้ผม TUTA Farm นะครับสีฟ้าพี่น้องนะครับ มาเบิงวิถีชีวิตของการเลี้ยงงัวของเฮานะครับ ที่เป็นอ่าการเลี้ยงงัวแบบบ้านๆนะครับ ที่เฮาอ่ามีการปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนะครับ แล้วก็ปล่อยพื้นที่ว่างนะครับให้งัวได้มีการอ่าเดินนะครับอ่าแทะเล็มนะครับ ผมกินหญ้านะครับ ตามสัญชาตญาณของงัวนะครับ ผมผมก็จะ <coughs> อ่ามาถ่ายคลิปให้กับพี่น้องได้เบิ่งนะครับ อัปเดตกันไปนะครับ ผมพี่น้องอยากเห็นอันใดนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผม TUTA Farm จะพาจะพยายามนะครับถ่ายคลิปให้กับพี่น้องได้เบิ่งเรียนรู้แล้วก็ศึกษาไปนำกันนะครับ ผมถือว่าเป็นการทดลองนะครับ แล้วก็เอาความรู้มาปรับใช้มาประยุกต์ใช้นะครับ ผม อ่านี่ครับพี่น้องครับ <coughs> งัวส่วนมากนะครับที่เป็นลูกนะครับก็จะเป็นงัว เอฟ หนึ่ง ทั้งหมดแล้วนะครับ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เนี่ยนะครับผมเพราะว่าใส่พ่อพันธุ์คุ้มฝูงที่เป็นงัวประมาณเลือดร้อยนะครับ ผมผลผลิตที่ได้นะครับก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ผมนี่ครับเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงที่เขาใส่ในคุ้มฝูงนะครับ ผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า พ่อพันธุ์คุ้มฝูงจะอ่า งัวทุกตัวนะครับ จะเลี้ยงโดยใช้หญ้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้องครับ อ่านี่ครับพี่น้องครับเราจะย่างให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับผม อ่านี่ครับพี่น้องครับงัวกะเล็มหญ้าแทะเล็มหญ้านะครับ ผมมากหลายนะครับ ผมงัวได้ออกคอกนะครับงัวกะมีความสุขนะครับ อ่านี่แหละครับพี่น้องครับการเลี้ยงงัวแบบบ้านๆนะครับ โดยที่เราอ่ามีการปลูกหญ้าเลี้ยงงัวใส่พ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับ แล้วก็อ่า <coughs> ปล่อยพื้นที่ว่างๆนะครับ ให้เป็นพื้นที่ อ่าให้งูให้หญ้าเกิดแล้วก็ให้งัวได้มีการแทะเล็มนะครับ กินหญ้านะครับ ผมงัวก็รู้สึกว่ามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์นะครับ ผมแล้วก็บ่เป็นโรคเป็นภัยง่าย ๆนะครับ อ่านี่นะครับคือวิถีชีวิตของ คนเลี้ยงงัวนะครับ ผมที่ อ่าเลี้ยงแบบบ้านๆนะครับ ผมอ่า อืม อ่านี่แหละครับพี่น้องครับ อ่าพี่น้องก็ลองรับชมเบิ่งนะครับผมงัวของเฮานะครับ ผมวิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับ ที่บ่ได้ปรุงแต่งหยังมากมายนะครับผม <coughs> อ่าโอเคครับคลิปนี้นะครับกับพ่อคลิปนี้ก็เด้อครับพ่อพี่น้องถึงใจกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันในเด้อครับขอบคุณครับ